นี้จะมาสอนโหลดเกมตกปลา แบบ2สุดมันโปรนะครับ ซึ่งก็มี น้องคนหนึ่งนะครับบอกว่าแจกนะครับ แต่ว่า ผมแจกไม่ได้นะผมไม่รู้วิธีการทิกลีนะครับ ผมก็ จัดให้เลยนะครับ เข้าไปที่ HappyMod ให้ผมปุ๊บ นะครับเข้าไปแล้วก็ พิมพ์ว่า fish นะแล้วก็ค้นหารูปแบบ คำว่า ประมงแชมเปี้ยนอ่ะเดี๋ยวก็เจอละ แต่ว่าเวอร์ชันใหม่จะโปรไม่ได้นะครับเวอร์ชันเก่าโปรได้นะครับ แล้วก็รอมา รอ อย่างเดียวนะครับ รออย่างเดียว มา ปุ๊บนะครับ กดที่ค้นหาตรงนี้แล้วก็ รอนะ fishing บางทีอาจจะบั๊กนะครับ แอปมันบั๊กละ พิมพ์คำว่า fish อย่างเดียว เจอแล้ว ก็เจอแค่นี้แหละ มันบั๊กผู้ชมต้องพิมพ์ตัว i อีกตัวนึงเข้าไปนะ ปึ๊บ โน่ มาละ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อน เงียบ ประมงแชมเปี้ยนนะครับ กดเข้าไป อย่าโหลดครับเวอร์ชันนี้โปรไม่ได้นะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดโปรไม่ได้ ต้องกดเข้าไป Shopee เติมฟรีนะผู้ชมเติมฟรี เติมฟรีนะครับ เนี่ย0%แต่ว่า ดีนะครับเติมฟรี แล้วก็ให้กดโหลดไปเลยแต่นี้ผมไม่โหลดนะครับ ผมได้มาแล้ว แนะนำนะครับต้องมีแอปชื่อว่า Happy Mod สามารถไป search Google หรือว่า search ใน Link Tube นะครับมาโหลดก็ได้นะครับนี่ครับ จำไว้นะครับ ที่คำว่า fish เฉยๆไม่ใช่ต้องมีตัว i ตรงนี้ด้วยนะชม แล้วก็เลื่อนลงมาผม ปุ๊บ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 แล้วก็เจอคำว่าประมงแชมเปี้ยนนะครับ ประมงแชมเปี้ยน ตรงเวอร์ชันนี้นะครับสองเวอร์ชันนี้โปรไม่ได้นะครับ ต้องรอให้มันเป็นรุ่น99รุ่น99หรือวะ รุ่นเป็นอันนี้รุ่น 1.2.7 อันนี้เป็น8นะครับ ต้องรอให้มัน9ก่อนถึงมันอาจจะโปรได้ก็ได้นะครับ นี่ คลิปที่แรกผมก็เล่นให้ดูไปแล้วนะครับ จำได้ไหมไอคลิปนั้นที่ผมแบบ หาไวฟิตกับบอสอะด่านอเมซอนนะผู้ชม แล้วก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับโอเค ไปละ